พระเอกผู้นำทีมงานผู้ร้องวัยสิบห้าขวบครับรับใช้ผู้ชมทุกท่านแล้ว
คง
สองดาวตลก
เป็น ของแต่พุ่ม ยาช้าง หนึ่งกองกำลัง ที่เคยได้สร้าง ความหมาย นเรศวรทั้งมวลควรทราบ แสงดาบยังเคยขาบคาย จัตุระบาสี สีของโอย คนละไกล แต่เรามี เลี้ยงช้างเอาไว้ ปกป้องของไทยอริราศัตรู
ขอฝากน้องโบม ไว้ในความเมตตาผู้ชมท่านสักคน นะครับจะเป็นพระเอกคนจนๆ ที่มาอาศัยร่มไม้ใบบุญพี่น้องชาวพระประแดงนะครับ กราบขอบพระคุณคณะกรรมการและแถวนั้น นะครับศาลปู่เจ้าสมิงพรายนะครับที่ ให้ความเมตตาติดต่อทีมงานการแสดงของอดิเทพฟ้ารุ่ง มาประดับเกียรติในงานประจำปี นะครับสองคืนด้วยกัน
ขอบคุณมาก รางวัล
มองเดือนดาว
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ที่พวกเรา เคียงคู่
ขอบคุณมากนะครับ
เรากับอยู่เรียนรู้แต่รัก กับช้างโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจอ้างว้าง สุขสม พระพรหมท่านสร้าง มองโลกสดใส นี้ด้วยความใหญ่กว้าง ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่ท่านสั่ง ว่าอย่าขี่ช้างจับตั้งแต่
ได้ได้มาแล้วรางวัลชุดแรก
ใช่
ชุดที่สองยังลังเล
ยังยังเงียบอยู่
ไม่ต้องลังเลใจครับความลังเลใจของท่านคือความอดอยากของพวกผม กราบขอบพระคุณสำหรับเงินรางวัลที่ท่านมอบให้ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญครับ
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหู มีตา หางยาว